ถ้าถามน้องก้อยว่าการลอกกาบใบหอมควรลอกตอนไหนน้องก้อยก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะ เราควรลอกใบเขาตอนที่ต้นเขาแข็งแรงติดรากดีแล้วเท่านั้นทำไมอะหรอคะก็เพราะว่าเขาแข็งแรงแล้วเวลาที่เราลอกเนี่ยเขาจะได้ไม่หลุดติดมือเรามาค่ะก็อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนี่แหละค่ะทุกคนให้รากเขาแน่นก่อนการที่เราลอกกาบใบหอมเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะไปกระทบกระเทือนรากที่กำลังงอกมาค่ะ ตอนที่เขาเป็นเบบีอยู่เนี่ยเขาก็ขมักเขม้นในการแทงรากออกมาหาอาหาร เพราะฉะนั้นอย่าไปรบกวนเลยดีกว่าค่ะ ให้ดูลักษณะต้นด้วยค่ะ ให้ต้นเขาเริ่มแตกกอมาแล้วก็มีพุ่มใหญ่ ๆ แบบนี้แล้วก็ทำการลอกได้เลย การลอกกาบใบสำคัญไหมสำหรับน้องก้อยมันก็ยังสำคัญอยู่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราลอกกาบใบเนี่ยมันจะดูเขียวสวยค่ะ ไม่มีใบรกๆมารบกวน ถ่ายรูปออกมาก็น่ามองน่าชมค่ะ ที่สำคัญช่วงหน้าฝนแบบนี้เวลามีใบแก่เกาะต้นเยอะๆเขาก็จะเปื่อยง่ายค่ะ เดี๋ยวน้องก้อยจะเทียบหอมแปลงเดียวกันให้ดูแบบชัดๆเลย ระหว่างลอกกาบใบกับไม่ได้ลอกเนี่ยพี่ๆชอบแบบไหนมากกว่ากันคะแต่น้องก้อยชอบแบบนี้นะ ดูสวยสบายตาดีค่ะ